เตรียมรับส่วนลด Toyota ยืนยันพร้อมกดราคา บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ขายไทยราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท สำหรับในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจัดอยู่ในขณะนี้ หนึ่งในบูธที่หลายคนให้ความสนใจนั่นก็คือบูธของ Toyota ที่ได้นำเอา เอส ยู วี ไฟฟ้าอย่าง Toyota bz4x มาจัดแสดงในงานด้วย เพื่อส่งสัญญาณเตรียมพร้อมเข้าทำตลาดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นอ้างอิงจากสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจรายงานว่า นายสุรศักดิ์สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดเผยว่า Toyota bz4x จะทำตลาดในไทยภายในปีนี้แน่นอน โดยทางค่ายจะพยายามตั้งราคาให้ต่ำกว่า สอง ล้านบาท เพื่อเป็นส่วนในการขับเคลื่อนอนาคตใหม่ ภายใต้เป้าหมายสร้างสังคมความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยนายสุรศักดิ์สุทองวันกล่าวเสริมว่า เราพูดคุยกับภาครัฐมาโดยตลอด ศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการร่วมมือต่างๆ เพื่อผลักดันเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ส่วนมาตรการสนับสนุน อี วี ที่ประกาศออกมา ในขั้นตอนเซ็นบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เรากำลังเตรียมการกันอยู่ ส่วน Toyota bz4x ที่เตรียมเปิดตัวภายในปีนี้ จะเข้ามาในจังหวะเวลาที่เหมาะสมกับสถานการณ์และสภาพแวดล้อม ขณะเดียวกันจากการศึกษาถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคชาวไทยนั้น มักจะนิยมรถในรุ่นท็อป ซึ่งมีความน่าสนใจอย่างมาก อ้างอิงคำว่ารุ่นท็อปที่ทางผู้บริหารของ Toyota ประเทศไทยกล่าวนั้น หากหมายถึงรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วทาง Toyota สามารถกดราคาให้ต่ำกว่า สอง ล้านบาทได้นั้น ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียว โดยในตลาดโลกนั้น Toyota bz4x รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ สอง ตัวให้กำลังรวม สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบหก นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ใน เจ็ดจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุดของรถทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งไกลสูงสุด สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนั้นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ให้พละกำลังรวมสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นทำได้ใน แปดจุดสี่ วินาที ความเร็วสูงสุดทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งไกลสูงสุดต่อชาร์จทำได้ ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดยแบตเตอรี่ของรถนั้นเป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่พัฒนาขึ้นโดยเจาะจงไปที่ความทนทาน และการใช้งานในสภาวะทรหด โดย Toyota เคลมว่าแบตเตอรี่ของ bz4x นั้นจะสูญเสียประสิทธิภาพเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากใช้งานไปแล้ว สิบ ปี หรือประมาณ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าการเปิดราคาอย่างเป็นทางการในไทยนั้น จะเปิดราคามาที่เท่าไหร่ และออปชั่นของรถนั้นจะเหมือนกับฝั่งของเมืองนอกหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ ปีนี้มาแน่นอน ส่วนคู่แข่งอย่าง เอ็ม จี นั้นไม่ขอรอใคร ในงานมอเตอร์โชว์ ค่ายเดินหน้าปรับลดราคาจำหน่ายของรถยนต์ไฟฟ้าของตนเองลงกว่า สองแสน บาท ทำให้ในตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าในค่ายอย่าง เอ็ม จี อี พี นั้นปรับลดราคาไปที่ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ส่วน Great Wall Motor นั้นปรับราคาจำหน่ายของ Ora Good Cat ลงไปแล้วราว หนึ่งจุดหก แสนบาท และคาดว่าจะปรับลดลงอีกหลังประกาศกฎหมายออกมาเป็นราชกิจจานุเบกษา หลังเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้